เริ่มล้นไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะ จับจองล้นเก้าอี้สสในพื้นที่ภาคใต้ไปแล้ว หกสิบ ที่นั่งในสภา เจ้าถิ่นประชาธิปัตย์ลั่นวาจาว่าต้องได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ที่นั่ง ส่วนภูมิใจไทยคู่แข่งอันดับหนึ่งของเจ้าถิ่นประกาศปักธง ยี่สิบ ที่นั่งค่ะ ขณะที่พลังประชารัฐเดิมเนี่ยเกือบได้ชื่อว่ามีฐานเสียงในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ แต่ต้องตัดแบ่งให้รวมไทยสร้างชาติดูคะแนนนิยมจะแผ่วลงแล้วล่ะค่ะ สวนทางกับรวมไทยสร้างชาติที่เดินเกมรุกในภูมิภาคนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพื่อไทยไม่ได้ประกาศชัดนะคะว่าจะคว้าเก้าอี้สสภาคใต้กี่ตัว แต่ลุยเต็มร้อยแล้วก็ขอเต็มที่ตามเป้าหมายแลนสไลด์ด้วยเชื่อว่าคะแนนนิยมครั้งนี้สูงกว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และตอนนี้ประเดิมหาเสียงเปิดเวทีปราศัยล่วงหน้าสองลุงไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต จากนั้นก็จะไปต่อที่พังงาสงขลาและนครศรีธรรมราชค่ะ ขณะที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะนำทัพลงไปซ้ำรอยช่วงสุดสัปดาห์นี้ล่ะค่ะ แต่ไปที่สงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชในวันเดียวกันค่ะ นี่ก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะกลับกันนิดหน่อย นั่นก็คือลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะรวมไทยสร้างชาติจะไปที่พัทลุงแล้วก็สงขลาค่ะ บอกแล้วค่ะว่าถ้าสองลุงนี้เจอกันในพื้นที่ภาคใต้ บรรยากาศที่ดีก็เกิดขึ้นสำหรับสองลุงแล้วค่ะ และอย่างที่บอกค่ะ คะแนนนิยมของลุงตู่ในพื้นที่ภาคใต้ รวมไทยสร้างชาติเขาเชื่อว่าสูงมากค่ะ
ว่าถ้าเราไปถามประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาจะตอบเลยว่าเขาเลือกพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่า เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็มีความ ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับตรงนี้พี่น้องภาคใต้เขา เขาจะมีสิ่งที่พิเศษสำหรับสำหรับพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ในส่วนของจังหวัดนคร พัทลุง และก็ สุราษฎร์ธานีนะครับก็มีโอกาสที่แลนด์สไลด์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีสสเก่าอยู่ด้วยนะครับแล้วก็กระแสความนิยมดีมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในโซนภาคใต้เนี่ยผมตั้งเป้าว่ายี่สิบคนโดยเป็นเป้าหมายที่มี ข้อมูลข้อเท็จจริงรองรับนะครับไม่ได้ตั้งเป้าหมายจนเป็นไปไม่ได้นะครับผมตั้งผมยึดยึดยึดหลักความเป็นจริงเป็นหลักนะครับ
เอาเป็นว่าภาพรวมไทยสร้างชาติหวังเก้าอี้สสในภาคใต้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ที่นั่งค่ะ โดยเชื่อว่านครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานีจะชนะยกจังหวัดค่ะ แต่ตามโพลในพื้นที่ที่ได้มานะคะ อาจได้แค่ สิบ ที่นั่งจากทั้งหมดที่ในพื้นที่ภาคใต้ หกสิบ ที่นั่งค่ะ โพลในพื้นที่ชี้ว่าประชาธิปัตย์จะได้มากที่สุด แต่ก็ไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกันค่ะ สี่สิบ ที่นั่งนั้น อาจจะได้แค่ สิบสอง ที่นั่งส่วนอีกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะภูมิใจไทยน่าจะได้ไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกันค่ะอาจจะอยู่ที่ สิบ ไม่เกิน สิบห้า ที่นั่งสำหรับเพื่อไทยพลังประชารัฐสองพรรคนี้ตามโพลบอกว่าใกล้เคียงกันค่ะสอดคล้องกันหรือว่าอาจจะได้สอดแทรกไปพรรคละ ห้า ที่นั่งไม่เกิน สิบ ที่นั่งละค่ะเรียกว่าโพลก็ยังเป็นโพลค่ะโพลที่คาดการณ์กันนะคะชัวร์ๆรอผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ สี่ทุ่มเอาเป็นว่า สี่ทุ่มนี่จะได้เห็นคะแนนอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะคะแต่ ห้าทุ่มนี่ก็พอจะได้ลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสรุปว่าต้องรอผลการเลือกตั้งค่ะเมื่อวานนี้มีกิจกรรมของทบนะคะธำรงรัฐพิพัฒน์ไทยรำลึกประวัติศาสตร์รวมพลังสร้างความตระหนักรักชาติค่ะรักแผ่นดินเนื่องใน ยี่สิบห้า เมษายนนั้นเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีกิจกรรมเกิดขึ้นค่ะโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานจัดกิจกรรมบรรยายพิเศษเชิงวิชาการโดยนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ร่วมกับตัวแทนกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็ครูครูฝึกวิชาทหารนะคะรวมแล้วผู้เข้าร่วมไม่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ นายหรือว่า หกสิบ คนนั่นแหละค่ะโดยสาระสำคัญชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้ธำรงรักษาไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของคนในชาติรวมไปถึงความเป็นมาในการสร้างชาติการพัฒนาและการนำพาประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงเวลาต่างๆด้วยและในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำตามนโยบายของกองทัพบกที่จะให้การศึกษาเล่าเรียนและประสงค์จะให้บุตรของกำลังพลได้รับการศึกษาที่ดีเพื่อเป็นคนดีของสังคมเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเพราะทุกคนเป็นครอบครัวของกองทัพบกค่ะเรียกว่ากิจกรรมนี้ก็อาจจะพอมองเป็นนัยยะทางการเมืองไปด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศของการจัดการเลือกตั้งในเวลานี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ต้องร่วมกันสร้างชาติสร้างแผ่นดินสร้างประเทศที่มั่นคงตามระบอบประชาธิปไตยแล้วค่ะแต่ว่าเสียงสะท้อนที่บอกมานี่ก็คือการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายต้องสร้างสรรค์นะคะอย่าชังชาติหรือว่ารังเกียจชาติก็แล้วกันค่ะ